ใต้ต้นไม้เลยนะคะ ขึ้นเป็นกลุ่มอย่างนี้เลย แล้วจะสังเกตเห็นสีเขานะ จะเป็นสีส้มแป๊ดมากๆเลยนะคะ เห็นไหมทุกคน น้ำที่นี่มันจะมีหินปูนเยอะ น้ำมันเค็มแล้วก็น้ำมันจะเป็นหินปูน สวัสดีจ้าทุกคน เดี๋ยววันนี้เรามาเดินไฮกิ้งกันนะคะ นี่เห็นไหมบรรยากาศสวยมากตรงนี้ เดินไฮกิ้งกันแล้วก็เดินหาเห็ดไปด้วยเนาะ ตอนนี้เราเจอเห็ด Jack O'Lantern นะทุกคน เป็นเห็ดที่มีพิษชนิดหนึ่งนะคะ ดู ตอนที่ ดูในลักษณะที่ ในการขึ้นของเขานะทุกคนตรงนี้เห็นไหม มันขึ้นอยู่ตรง ใต้ต้นไม้เลยนะคะ ขึ้นเป็นกลุ่มอย่างนี้เลย แล้วจะสังเกตเห็นสีเขานะ จะเป็นสีส้มแป๊ดมากๆเลยนะคะ นี่เดี๋ยวขวัญให้ดูใกล้ๆ วันนี้พอดีว่ามาเดินไฮกิ้งแล้วก็มาเจอตรงนี้พอดีเลย นี่ค่ะ เห็ดชนิดนี้มีพิษนะคะทุกคนกินไม่ได้นะคะ สีแบบโอ้โหแป๊ดมาก แล้วดูด้านหลังเขาเนาะ เดี๋ยวขวัญเข้าไปดูใกล้ๆก่อน ด้านหลังเขาจะเหมือน Golden Oyster เลยอะ่ะ เนี่ยเห็นไหมดูข้างหลัง ดูข้างหลังเขาชัดๆนะทุกคนเนี่ย ว้าว สีแป๊ดมาก สีเข้มเลยอะสีสดมากๆ แต่ว่าดูทุกคนนี่ ลักษณะที่เขา เกิด ในการเจริญเติบโตมันจะใต้ตรงใต้รากไม้เลยนะคะ เดี๋ยวขวัญจะถอยลงมาอุ้ยเดี๋ยวขวัญจะร่วงลงเขา <laughs> เดี๋ยวก่อนถอยลงมา นี่ยืนอยู่บนเนินเขา <laughs> เดี๋ยวแป๊บหนึ่งขอถ่ายวิดีโอเห็ดแป๊บหนึ่ง ระวังไอ้ poison ivy เราจะดึงออกมาดูด้านหน้าของมันเนาะ ถุงมือก็ไม่ได้เอามานะแต่จะใช้ใบไม้ เอาตรงนี้ดีกว่า นี่เห็นไหม Jack O'Lantern ชัวร์เลยเพราะว่า ด้านหน้ามันจะดูเหมือนคล้ายๆเห็ดมันปู เดี๋ยวก่อนขอยืน <laughs> มันจะถลายลงเหว <laughs> แป๊บหนึ่ง นี่เห็นไหม ตรงด้านหน้ามันจะคล้ายๆเห็ดมันปูนะ แต่เป็นเห็ดมีพิษเนาะเห็ดชนิดนี้แล้วดูด้านหลังเขานี่ เนี่ยดูอู้ล่วง ล่วง อ้าวนี่เห็นไหมด้านหน้าเขาจะ คล้ายๆเห็ดมันปูเลยนะคะ เห็นชัดไหมพี่เล็ก แต่ด้านหลังเห็นไหมด้านหลัง มันจะเป็นเกลียวลงมานะแต่ มันลงมาแค่ตรงนี้ถึงแค่ตรงนี้เนาะ นะเห็ดมีพิษเนาะอันนี้ Jack O'Lantern the name Wow you have a good eyes เล็ก <laughs> เนี่ยพี่เล็กเข้ามาถ่ายตรงใกล้ๆวันนี้ก็ได้เนี่ย อ้าวนี่เรามาถ่ายใกล้ละแล้วดูด้านบนมันนะคะ เนี่ยด้านบนตรงด้านหน้ามัน จะคล้ายๆเห็ดมันปูเลย ดูที่มันมาขึ้นตรงใต้รากไม้ตรงนี้ สีเขาจะแป๊ดมากก็คือสังเกตง่ายๆสีเขาจะแป๊ดมาก สีสันมากๆอ้าวเดี๋ยวเราจะลงปีนลงเขา พี่เล็กตาดีมาก เดินไฮกิ้งกันแล้วมาเจอเห็ด เห็นใส่เห็ดพอดีแต่เป็นเห็ดมีพิษกินไม่ได้เนาะ สนุกดีเนาะ พอดีเดินไฮกิ้งแล้วก็พี่เล็กเห็นใส่พอดีนะ ตาดีมากเลยพี่เล็กก็เลยถ่ายวิดีโอให้ทุกคนได้ดูนะคะเห็ดมีพิษเนาะเป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะคะ เนี่ยวันนี้เรามาไฮกิ้งดูบรรยากาศสีสวยมากบรรยากาศดีนะเนี่ยเห็นไหม เราก็จะเดินเลาะตามแม่น้ำนี่ไปเนาะเผื่อเจอเห็ดนะ เผื่อเจอเห็ดเห็ดมันปูหรือไม่ก็เห็ดผึ้งหวานนะ เขาเรียกว่าไอ้นี่ไอ้หินปูนน่ะหินปูนที่มันสะสมมานานหลายๆปีอ่ะ เกิดจากน้ำ
แสดงว่าเราถ่ายวิดีโอให้มาตัวเอง
หานี่ไงเราถ่ายนี่พี่เล็กนี่ นี่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวจะให้ดูตรงนี้เป็นก้อนใหญ่ๆเลยเพราะว่ามันเกิดจากหินปูนที่มันสะสมกันมาแล้วก็เป็นก้อนอย่างนี้เลย
เป็นไปแล้วนะจ๊ะ
นี่ข้างน้ำตรงนี้เนาะ เอาเราจะขึ้นตรงนี้ใช่ปะ
ปักขึ้นมา
ระวังรื่นเด้อ
เฮ้ยมันไม่ลื่น
นี่เห็นไหมทุกคน มันเป็นหินปูนสะสมกันมานานหลายปีเกิดจาก แสดงว่าน้ำอันนี้มันมีหินปูนเยอะมากเลยเนาะ
มันไม่ลื่น
มาเที่ยวกันแล้วก็ได้วิดีโอเห็ดด้วยของแถม
ขวัญระวังนะ
อือฮึ
เดินตามรอยแดงๆ
แต่มันไม่ลื่นใช่ไหมล่ะ ไม่ลื่นนะ ไม่ลื่นนะ
ไม่ลื่น
นี่ข้างบนนี้ก็สวยนะเนี่ย ข้างบนสวยมากบรรยากาศ
ขวัญเดินทางรอยแดงๆมาถึงนู่น
ฮะ อ๋อ ตรงนี้มันแห้งมันไม่ลื่นหนูพี่เล็ก
นะ
เออ ตรงนี้จะเป็น park ใหญ่ที่สลาโทกา นี่สังเกตเห็นไหมทุกคน น้ำที่นี่มันจะมีหินปูนเยอะ มันจะเกิดการสะสมเป็นก้อนใหญ่ เดี๋ยวเราจะไป hiking ตรงป่านั้น ป่าสนนะ มองหาเห็ดผึ้งกัน พี่เล็กมองหาเห็ดผึ้งหวาน ในป่าสน นี่มีจุดน้ำออกมาจากธรรมชาตินะทุกคน เค็มนะเนี่ยน้ำเนี่ยทุกคน น้ำมันเค็มแล้วก็น้ำมันจะเป็นหินปูน That way. สวยมากข้างในเนี่ยสวยมาก Very beautiful. เนี่ยมันมีลำห้วยตรงเนี้ยน่าเดินมากเลยนะเผื่อเจอเห็ดนะเนาะสวยนะตรงนี้สวยมากตรงนี้เนาะเหมือนเป็นถนนแบบอุโมงค์เลยนะ
ถูก
ใช่ใช่เราเจอเห็ดบางอย่างเดี๋ยวขอเข้าไปดูก่อนดอกใหญ่มาก
เฮ้ยเห็ดอะไรอย่างนี้
Let me see
อุ้ยอันนี้เห็ดต้องกินได้แน่เลย
อุ้ยดอกใหญ่มาก
อุ้ย เห็ดอะไรเนาะ
เราไม่รู้จัก แต่ดอกใหญ่มากเลยนะ
จะกินได้ไหมเนี่ย
เนี่ย กินไม่ได้หรอก <laughs> เหมือนเห็ดไอ้นี่ไหม
เห็ดขาไก่อะไรเห็ดอะไรนะ
ไม่ใช่ไอ้ดูขามันน่ะเหมือน อู้ดูขามันนี่ นี่แต่เราไม่รู้จักเนาะโอ้โหดอกเบ้อเร่อเลยอ่ะ
จะไปถูกจะถกห้อยสิ
ใช่เจอเห็ดอีกกลุ่มหนึ่งแต่ต้องไปพิสูจน์ดูว่าเห็ดเป็นเห็ดชนิดไหนคล้ายๆเห็ดนางรมสีขาวเนาะ
ดูดูดู
ใช่เปล่า
ใช่
ไปดูเลย เหมือนเห็ดนางรมเลยพี่เล็ก เข้าไปดูใกล้ๆ เห็ดนางรมสีขาว ใช่แล้ว ดูด้านหลังมันสิ
แล้วเราเป็นไงอ่ะ
ดูด้านหลังว่ามันเป็น ดูเกลียวด้านหลังมันอะ นี่โอ้โห ดอกเบลเลอร์เชียว
เห็นไหม
ไม่คิดว่าจะเจอเห็ดแล้วเนาะ
และแล้วเราก็ได้เจอเห็ดค่ะ
ใช่ ดูสิ ดูด้านหลังมันสิ แต่มันแก่ แก่แล้วเนี่ยเห็ดนางรมสีขาวจ้า ดมดู
ทำได้ใช่ไหม
ดมดู
เออหอมมาก
เนี่ย ดมดู เห็ดนางรมสีขาว <laughs> ไม่คิดว่าจะเจอนะเนี่ยเนาะ
อือฮะ
โอ้ตายแล้วแต่แก่งักแล้วนะเนี่ย
นางรมมันจะขึ้นเป็นตอแบบนี้ใช่ไหม
เนี่ยมันเป็นตอไม้ที่
อื มันจะขึ้นทั้งตอเลยใช่ไหม
ตอไม้ที่ตายแล้ว <laughs> ดูนี่ทุกคนเนี่ย
ตอไม้ที่ตายแล้ว
ดูด้านหลังมันเนี่ย โอ้ยแก่งักแล้วนะทุกคนเอ้ย กินบ่ได้แล้ว ไม่เป็นไรแต่อย่างน้อยเราก็เจอเห็ดนะเนี่ย
ใช่
<laughs> เนาะ
ถูก
โอ้ยพี่เล็กตาดีมากเลยนะ